สวัสดีนะจ๊ะ Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้ว พอดีขี่น้องชมพู่ออกมาแล้ว เนี่ยค่ะ ครอบครัวห่าน ว่าเพิ่นพากันนั่งอันตากแดดตากลมอยู่ ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง อยู่นำปาร์คเกอร์เฮียนเอ้ยเนี่ยค่ะ จะฮอดบ้านแล้วเนาะ เบิ่งครอบครัว อันคลิปนี้ก็เบิ่งครอบครัวพี่ห่านค่ะ พี่ห่านพากันนั่งตากแดดอยู่ ตากลมกับตากแดด ลมก็พัดแฮงแฮง พัดอันอยู่นำแอ่งน้ำก็เกอเฮียนเอ้ยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวฮอดเฮียนแล้วล่ะ ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ลมก็เย็นเด้อค่ะ ลมก็นะ อ่ะ อันนี้เอ้ยนะพาไปหาน้องชมพู่ วันนี้ก็จะพากันเมือเฮือนบ่คะ อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งอีกบรรยากาศนะคะนะ หลายหลายบรรยากาศ คลิปนี้ก็ดูพี่หานนอนอาบแดดค่ะ กับนอนอาบลม เบิ้งเอ้ยก็มาก็เอ้ยน้องชมพู่ อันนี้ก็น้องชมพู่ไอ้ตุ๊กตาจ้า ขี่กันคักๆกันนะคะ ขอบคุณที่พันนั้นสร้างพันซอมมือไหวเนาะค่ะได้ใช้พัน อ่ะวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้าเด้อ เออพ่อแม่พี่น้องมีความสุขค่ะ สวัสดีเด้อจ้าสไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะ